สวัสดีค่ะ ร้านปุณิกาไหมไทยนะคะ วันนี้นะคะเอดมินก็นำกระเป๋าสีม่วงนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบสีม่วงเนาะคลิปนี้นะคะ ให้กระเป๋าสีม่วงทั้งคลิปเลย นี่พี่ๆค่ะเริ่มที่ใบแรกเลยนะคะ ใบนี้จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ งานจริงสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นทรงสายเดี่ยวนะคะ ที่เรียกทรงสายเดี่ยวเพราะว่าสายมันเป็นแบบเดี่ยวๆน่ารักแบบนี้นะคะ ด้านในใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ใบนี้ไม่มีสายสะพายให้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบใบเล็กเนาะไม่อยากถือใบใหญ่พี่ๆคะใบนี้ 1,190 บาทเท่านั้น และอีกใบหนึ่งค่ะ ใบนี้เลย ใบนี้จะทรงจะใหญ่หน่อยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูนี่เห็นไหมคะ มันจะมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าสีและลายคล้ายๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋าทรงตอกหมุดเนาะ 1,490 บาท มีสายสะพายให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆชื่นชอบแบบไหนสั่งได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใบเล็กหรือว่าใบใหญ่นะคะ น่ารักทั้งสองใบเหมือนกันค่ะ